หนึ่งในปัญหาใหญ่ของชาวสวนทุเรียนทั่วทุกภาคคือการระบาดของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ซึ่งทำให้ผู้ส่งออกถูกตีกลับสินค้า หรือต้องยอมจำหน่ายในราคาที่ตกต่ำ เสียโอกาสที่จะสร้างรายได้จากการจำหน่ายทุเรียน เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA จึงได้ให้การสนับสนุนทุนวิจัย โครงการประยุกต์ใช้กับดักฟีโรโมนเพศสังเคราะห์ เพื่อควบคุมประชากรผีเสื้อในการผลิตทุเรียน ซิสเทมาติก และองค์ประกอบฟีโรโมนของผีเสื้อหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนสกุลมูดาเรีย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสิทธิ์ภูลประเสริฐ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหัวหน้าโครงการ ทั้งนี้การใช้กับดักฟีโรโมนถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยป้องกันกำจัดแมลงที่ปลอดภัย และช่วยลดการใช้สารเคมีได้ โดยทีมวิจัยได้ลงสำรวจพื้นที่สวนทุเรียนของเกษตรกร เพื่อดักจับผีเสื้อและเก็บตัวอย่างหนอน ดักแด้ มาเลี้ยงเพิ่มเติมที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบองค์ประกอบฟีโรโมน และสารอินทรีย์ประเภทอื่นๆ
เป็นเกษตรที่ยั่งยืน เราก็ต้องมองว่าเราจะทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยได้ปลอดภัยจากการที่ทำผลผลิตทางการเกษตร ก็เลยมีไอเดียในเรื่องของการใช้กับดักฟีโรโมนครับผม เราก็จะมีตัวผสมสูตรลงไปทำเป็นสูตรเขาเรียกว่าค็อกเทล หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมา ออกแบบกับดักนะครับ แล้วเราจะมีตัวที่เก็บสาร แล้วเราก็จะนำเนี่ยไปใช้ในพื้นที่เลย มีข้อจำกัดอยู่ส่วนหนึ่งก็คือสารพวกนี้เป็นสารที่ระเหยง่าย เราจะต้องมีการพัฒนาว่าทำยังไงจะตรึงสารตัวนี้ให้มันเสถียรและอยู่ในเชิงพื้นที่ได้นานที่สุด ง่ายต่อการใช้ สะดวกต่อการใช้เกษตรกรจับต้องได้ด้วยราคาที่ย่อมเยา ทำยังไงก็ได้ให้ลดการใช้สารเคมีหรือให้สารเคมีเนี่ยตกค้างน้อยที่สุดก่อนที่ผลผลิตจะส่งออกตลาดครับ
งานวิจัยดังกล่าวนับเป็นวิธีการป้องกันการระบาดของผีเสื้อหนอนเจาะทุเรียน ที่นอกจากไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังนำไปส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปใช้ในการบริหารจัดการศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสมต่อไปด้วย